สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูบอลอีกครั้งนะฮะ หลังจากห่างหายไปนาน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของอ่าการปิดเทอมนะ ปิดภาคเรียนเนาะ ก็ เป็นช่วงที่นักเรียนม สาม นะครับ ที่จบม สาม กำลังจะต่อเข้าม สี่ วันนี้ครูก็เลย จะมาติว นะครับ เตรียมสอบม สี่ กัน โดยวันนี้จะเป็นเนื้อหาเบื้องต้นเนาะ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับ ก็เลยจะมาลองติวดูก่อนว่า ยัง ไหวอยู่ไหมยัง work อยู่ไหมนะครับ เรามาดูทีละข้อเนาะ วันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นทดลองก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะมาเริ่มติวกันแบบ เข้มข้น สำหรับเตรียมพร้อมม สี่ นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายเลยทีเดียว เอาละทีนี้เรามาดูสำหรับข้อแรกนะครับ จะเป็นเรื่องของสาระศาสนาเนาะ ในส่วนของศาสนาเนี่ยนะครับ เขาถามว่าข้อใด ไม่สอดคล้องกับศาสนาประเภทเอกเทวนิยมนะครับ เรามาดูช้อย ข้อที่หนึ่งเป็นโมเสส โมเสสเนี่ย ข้อที่สองก็คือพระเยซู ข้อที่สามคือนบีมูฮัมหมัด และข้อสี่พระพุทธเจ้า ซึ่งทั้งสี่ข้อคือศาสดา ของศาสนาต่างๆนะครับ เช่นโมเสสก็คือศาสดาของศาสนายูดาย พระเยซูก็คือศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับนบีมูฮัมหมัดคือศาสนาของศาสดาของศาสนาอิสลาม และพระพุทธเจ้าคือศาสดาของศาสนาพุทธนะครับ ทีนี้ คำถามเนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่สอดคล้องกับศาสนาประเภทเอกเทวนิยม เนาะเรามาดูในเรื่องของเอกเทวนิยมก่อนนะครับ ซึ่งเอกเทวนิยมหมายถึง ศาสนาที่นับถือ พระเจ้า องค์เดียว นะครับ องค์เดียว ถ้าเป็น ศาสนาที่ มีการนับถือพระพระเจ้าหลายพระองค์ เราจะเรียกว่าพหุ เทวนิยม เท่ากับ นับถือพระเจ้า ขยายนิดนึงนะครับ หลายพระองค์ ส่วนศาสนาที่ไม่มีการนับถือพระเจ้าเลย เราจะเรียกว่าอเทวนิยม อะแปลว่าไม่ ดังนั้น ก็คือศาสนาที่เป็นอเทวนิยมคือไม่นับถือพระเจ้านะครับ ทีนี้เรามาดู จากช้อยของเราเนี่ย นะครับทุกศาสนา ศาสนายูดาห์มีพระเจ้าหนึ่งพระองค์เป็นเอก เทวนิยมนะครับศาสนาคริสต์ มีพระเจ้าหนึ่งพระองค์เป็นเอกเทวนิยมและ อิสลามก็มีพระเจ้าหนึ่งองค์ส่วนศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้านะครับ ดังนั้นข้อที่หนึ่งเราจะตอบ ข้อสี่เนาะ ถัดมา เรามาดูข้อที่สองกันบ้างข้อที่สองจะเป็นสาระหน้าที่พลเมืองนะครับถามว่าข้อใดไม่ใช่บทบาททางสังคมตามสถานภาพ นะฮะบทบาท ทางสังคมคืออะไร สถานภาพคืออะไร สถานภาพนะครับครูจะ สรุปให้ง่ายๆสถานภาพคือสถานะของเรานั่นเอง นี่สถานะนะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นสถานะที่ ได้มาโดยกำเนิด กับ ได้มาภายหลังนะครับได้มาภายหลัง เช่นถ้าได้มาโดยกำเนิดก็เช่น มีสถานะเป็น ลูก เป็นเพศ นะครับเพศชายเพศหญิงว่ากันไปเนาะส่วนสถานะที่ได้มาภายหลังก็เช่นอาชีพต่างๆอาจจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นทหารว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นสถานภาพที่ได้มาภายหลังทีนี้ เรามาดูคำว่าบทบาททางสังคมกันนิดหนึ่ง นะบทบาททางสังคมเนี่ยหมายถึงอะไรเดี๋ยวครูเขียนให้ ด้วยตัวสีม่วงๆนะครับ บทบาททางสังคม ก็คือ หน้าที่ ที่สังคมคาดหวังครับ ลายมือครูอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่าก็พยายาม จะพยายามให้ สามารถอ่านให้ได้ให้ได้มากที่สุด ทีนี้ บทบาททางสังคมเนี่ยจะล้อกับสถานภาพเช่น ถ้ามีสถานภาพเป็นพ่อเป็นแม่ มีบทบาทอะไร ก็มีบทบาทในเรื่องของการส่งเสียเลี้ยงดูปกป้องดูแลลูกถูกต้องไหมฮะ หรือ บทบาทของ ครูก็มีหน้าที่สอนเป็นต้นนะครับดังนั้น บทบาทจะจะรู้บทบาทได้เราต้องดูที่สถานภาพว่าเอ๊ะตอนนี้เราอยู่ในสถานภาพอะไรนะครับประเด็นคือคำถามเนี่ยโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ เนาะบุตรต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่ชรา สถานภาพก็คือบุตร ถูกต้องไหมฮะ มีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ยามแก่ชรา สอง ทุกคนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปต้องไปเลือกตั้ง สาม ชายไทย อ่ะ อันนี้เป็นทุกคน สาม ชายไทยต้องรับการเกณฑ์ทหารเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อันนี้ก็ใช่นะครับ เมื่อถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเราต้องไปเกณฑ์ทหาร แพทย์ประจำตำบล ก็มีบทบาทในเรื่องของการแนะนำวิธีการป้องกันโรคระบาด ส่วนข้อที่ไม่ใช่คือข้อที่สองนะครับ ทุกคนที่จะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ดังนั้นข้อนี้เขาหลอกเรา คือเขาเอาอายุ สิบห้า ปีมาเป็นตัวหลอกนะครับ แต่เราก็สามารถเลือกได้นะ อายุ สิบห้า ปีเนี่ย เลือกตั้งประธานนักเรียนเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ข้อสาม หากเกิดภาวะสินค้าล้นตลาดจะมีผลตามข้อใด เออ ข้อสามนี่น่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับ ภาวะสินค้าล้นตลาดก็จะเกี่ยวข้องกับกลไกราคาเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปสงค์อุปทาน อุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อ อุปทานก็คือความต้องการขาย ซึ่งทั้งอุปสงค์และอุปทานจะมีผลต่อเรื่องของระดับราคา ถ้าเกิดภาวะสินค้าขาดตลาด นั่นแสดงว่าอุปสงค์มากกว่าอุปทาน ถ้าเกิดภาวะสินค้าล้นตลาด แสดงว่าอุปทานมากกว่าอุปสงค์ จะทำให้เกิดข้อใด อ่ะ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดภาวะสินค้าล้นตลาด ข้อหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีผลต่อการซื้อขายของประชาชน อันนี้ไม่ใช่ เพราะสินค้าล้นตลาด สินค้าขาดตลาดจะมีผลกับราคา ดังนั้นมีผลต่อการซื้อขายแน่นอนนะฮะ สินค้าจะมีราคาสูงขึ้น เพราะความต้องการมากขึ้น สาม ราคาสินค้าถูกลง เพราะปริมาณความต้องการขายสูงกว่าความต้องการซื้อนะฮะ ความต้องการขายก็คืออุปทาน ความต้องการซื้อก็คืออุปสงค์ เมื่อกี้ครูบอกว่า ถ้าอุปทานมากกว่าอุปสงค์ อ่า supply มากกว่า demand เกิดอะไรขึ้น มันจะเท่ากับ สินค้าล้นตลาด ถ้าอุปสงค์มากกว่าอุปทาน จะเกิดอะไรขึ้น ก็สินค้าขาดตลาด เพราะความต้องการมันมีสูงกว่าปริมาณสินค้าที่มีอยู่นะครับ ทีนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น ราคาสินค้า ก็จะ ถูกลง อันนี้ก็จะราคาสินค้าก็จะ แพงขึ้น เพราะอะไร เพราะถ้าอุปสงค์มากกว่าอุปทาน นะแสดงว่าสินค้ามันขาดตลาด ราคาสินค้ามันก็จะปรับตัวแพงขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันเหมือนกันเลยตรงกันข้ามกัน คือถ้าอุปทานมากกว่าอุปสงค์ เนาะ คือสินค้ามันเกิดภาวะล้นตลาด มันขายไม่ได้ มันก็ต้องลดราคาลงมาเพื่อให้มีคนซื้อ ดังนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น จากโจทย์ข้อสามคือ ราคาสินค้าจะถูกลง นะครับ ราคาสินค้าจะถูกลง นี่ตอบข้อสาม ถัดมาข้อที่สี่เรามาดูข้อที่สี่กันต่อ ถ้าเทียบศักราชสากล ปีพุทธศักราชนะฮะ เวลาที่เรา พูดถึงเรื่องสาระประวัติศาสตร์ เราก็จะหลีกเลี่ยงเรื่องของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไม่ได้ นี่คืออีกหนึ่งข้อที่โจทย์ชอบถามนะครับ ในเรื่องของเวลาเนาะ เรื่องของการเทียบศักราช เวลาที่ เราดูศักราชนะครับ ให้เราดูว่าเขาถามศักราชอะไรนี่ เขากำหนดพุทธศักราชมา เนาะ ก็คือพุทธศักราชที่ สองพันสามร้อยสิบ นะครับ ตรงกับปีที่ เราเสีย อยุธยาครั้งที่สอง เขาถามว่าตรงกับข้อใด ถ้าเทียบศักราชสากล เวลาที่เราเทียบศักราชสากล เนาะ เราก็จะมีศักราชอยู่หลายระบบนะครับ อันนี้ครูบอกไว้ก่อน เช่น ถ้าเป็นฮศแบบเนี้ยฮศคือฮิตเลาะศักราช นะ โอ้ลายมือไม่สวยเลย นะครับ จศคือจุลศักราช มศคือมหาศักราช และคศคือคริสต์ศักราช อ่ะ เขียนผิดแล้ว อืม นะพิลอศักราชก็เป็นศักราชที่นิยมใช้ใน ศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะ อา อยากรู้ว่า ฮิตเลาะศักราชเนี่ย ในปีปัจจุบันตรงกับพุทธพุทธศักราชที่เท่าไหร่ ก็ให้เราเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาลบ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสอง มาลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาลบ เราก็จะรู้ว่า เอ๊ะ ปีปัจจุบันเนี่ยตรงกับปีฮิจเราะห์ศักราชที่เท่าไหร่ นะครับ จุลศักราชเป็นศักราชที่นิยมใช้ในพม่าในสมัยโบราณนะครับ ก็มีพระเจ้าบุพโสรหันของผู้กามเนี่ยเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา แล้วก็มีการใช้ แล้วก็เข้ามาถึงไทยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นปฏิทิน ของอยุธยาของธนบุรีของรัตนโกสินทร์ตอนต้นเราก็นิยมใช้ในเรื่องของจุลศักราชนี่แหละ นะเวลาที่จะคิดว่าเออเราอยากรู้ว่าปีนี้ตรงกับปีจุลศักราชที่เท่าไหร่ก็ให้เราเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มาลบกับปีพุทธศักราชเราก็จะรู้ว่าเออมันตรงกับปีพุทธศักราชที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นมหาศักราชเป็นศักราชที่ใช้ ที่มาจากอินเดียนะครับโดยพระเจ้ากนิษกะ ก็เป็นคนตั้งศักราชขึ้นมา ซึ่งเกิดหลัง พระพุทธศาสนานะครับพุทธศักราชอยู่หกร้อยยี่สิบเอ็ดปีดังนั้นเราก็เอาหกร้อยยี่สิบเอ็ดมา มาลบเราก็จะรู้ว่าอ๋อปีนี้ตรงกับปีมหาศักราชที่เท่าไหร่ นะครับคริสตศักราช เกิดหลังพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสามปีเราก็เอาห้าร้อยสี่สิบสามมาลบเราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงกับปีคริสตศักราชที่เท่าไหร่ซึ่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดู พอเรารู้ตัวเลขแล้วเราก็ทำการหา นะครับปีแรกเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย อ่ะปีฮิจเราะห์ศักราชที่หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เนาะก็เอา หนึ่งพันสามร้อย เดี๋ยวครูเปลี่ยน สีดีกว่าเราจะได้จำง่ายขึ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย สามสิบเก้า ตั้งแล้วบวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบเก้า บวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เท่ากับ สองพัน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เอาต่อไป แล้วถ้าเป็น จุลศักราชล่ะ เราก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตั้ง บวกกับเท่าไหร่เข้าไป บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เราก็จะได้ปี จุลศักราชนะครับ หนึ่งหนึ่งสองเก้า บวกด้วย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด มันก็จะเท่ากับปี สองพันสามร้อยสิบ อ้าว แล้วถ้าเป็นมหาศักราชล่ะ มหาศักราชก็เอา หนึ่งพันห้าร้อยหก เอา หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบแปด ตั้ง บวกด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ครูก็จะขออนุญาต บวกไปไวๆ ก็จะเท่ากับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วนปีคริสตศักราชก็เอา หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบเก้า ตั้งแล้วบวกด้วย ห้าสี่สาม นะครับ ก็จะเท่ากับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ข้อนี้ง่ายมาก ดังนั้นเราก็เห็นภาพชัดเจนแล้วว่า ข้อไหนตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั่นก็คือข้อที่สอง ตอบข้อสองครับ ทีนี้เอามาต่อ ข้อที่ห้า น่าจะเป็นสาระภูมิศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะ ก็คือเรื่องมาตราส่วนในแผนที่นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบออกข้อสอบมากเหมือนกันเนาะ โจทย์ถามว่าแผนที่ฉบับหนึ่งระบุมาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น โดยมีจุดในแผนที่คือจุด A ห่างจากจุด B วัดในแผนที่ได้ ห้า เซนติเมตร อยากทราบว่าจุด A ห่างจากจุด B ในระยะทางจริงเท่าใด อันดับแรกนะครับ เรารู้อะไร เรารู้มาตราส่วน มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น นั่นแสดงว่า หนึ่ง เซนติเมตร ในแผนที่จะเท่ากับ ห้าหมื่น เซนติเมตร ในพื้นที่จริงนะครับ ทีนี้คำถามเขาคือเขาได้แผน ระยะทางในแผนที่มา ห้า เซนติเมตร ห้า ซม นะครับ คูณกับมาตราส่วนเข้าไป ห้าหมื่น เซนติเมตร มันจะเท่ากับเท่าไหร่ฮะ สองแสนห้าหมื่น เซนติเมตร อันนี้คิดแบบง่ายๆนะ คิดให้เป็นเซนติเมตรก่อน จากนั้นเราแปลงฮะ เราแปลง แปลงจากเซนติเมตรให้เป็นเมตร โดยการ เป็นไงเอ่ย ตัดศูนย์เข้าไปสองตัวนะครับ ก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ตอนเนี้ยเรามีระยะทางอยู่ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เมตร แน่นอนอยู่แล้ว สองพันห้าร้อย เมตร ก็เท่ากับ สองจุดห้า กิโล ตอบข้อหนึ่งนะครับ เอาล่ะนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อสอบนะครับ เล็กๆ ให้เราลองทำดูเนาะ แล้วก็ทำไปด้วยกันกับครูนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาสอนเนื้อหา แล้วก็พาเราทำข้อสอบแบบนี้ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับ ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบที่จะถึงนี้นะฮะ เตรียมตัวสอบเข้าม สี่ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พอดีครูมีเวลานะครับ